สวัสดีครับผมบอยสุพัฒน์จากบ้านสวนวังนาคาพิทักษ์ Channel ครับวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการปลูกต้นกระท่อมแบบที่ถูกต้องที่สุดครับ และได้ผลผลิตเร็วใบฟูต้นสวยดินก็จะสมบูรณ์ด้วย มาติดตามชมกันได้เลยครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ เห็นไหมครับ คงจะไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นก้านอะไรนะครับยอดแดงสักขนาดนี้นะครับ นี่คือเป็นตอกระทุ่มนานะครับที่เสียบยอดด้วยกระท่อมก้านแดงนะครับ โอเคเห็นรากไหมครับ ยังกับเคราฤาษีนะครับ ทีนี้ทุกท่านดูได้เลยครับนี่รากเขาออกขนาดนี้ อันนี้ประมาณ1เดือนครึ่งนะครับหลังจากที่เสียบยอดแล้วก็แช่น้ำไว้1เดือนครึ่งนะครับ เห็นไหมครับรากก็จะหอกยาวขนาดนี้ออกมาเต็มหมดเลยครับ โอเคทีนี้มาดูแผนต้นนะครับ เห็นไหมครับ ติดแน่นอน 100% ครับ นะครับต่อเข้าใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ รากเยอะมาก นะครับ นี่ครับ ก้านแดงสดๆนะครับ นี่ครับแนะนำนะครับถ้าเราต้องการจะเสียบยอด นะครับแล้วก็ขายนะครับเสียบยอดเดียวพอนะครับเพราะมันจะเปลืองยอดแต่ถ้าเราต้องการที่จะปลูกนะครับเพื่อสร้างรายได้เก็บใบขายนะครับในสวนของเราเองนะครับเสียบตั้ง3มุมเลยครับ1 2แล้วก็3ครับ เขาจะเป็นพุ่มที่ใหญ่มากครับ โอเคทีนี้เราพาไปปลูกกันเลยนะครับ โอเคทีนี้ผมขอตั้ง ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะปลูกบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ขุดหลุมนะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับประมาณ30เซนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องลึกครับ ประมาณจุโคนต้นพอดีนะครับสำหรับใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนัก30 เซนติเมตรนะครับ พอขุดหลุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จแล้วนะครับโดยที่มีความลึก30 เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราต้องใช้ปูนขาวนะครับ นี่ครับปูนขาว ปูนขาวเพื่ออะไรครับ ปูนขาวเพื่อที่จะ ปรับสภาพดินนะครับดินที่เป็นกรดดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับดินที่สภาพไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะใช้ปูนขาวเนี่ยปรับสภาพนะครับแล้วเป็นการฆ่าเชื้อราไปในตัวด้วยครับ ดินเปรี้ยวนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นครับดินเค็มปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเราต้องใช้ปูนขาวครับ นะครับ โรยก่อนครับ อย่างนี้ครับ ปรับสภาพดินนะครับ ให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณนะครับ ปรับสภาพดินที่เป็นกรดดินเปรี้ยวนะครับและจะดึงสารอาหารนะครับ ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับปุ๋ยคอกครับเดี๋ยวแผ่นกล้องให้ดูเลยครับนี่คือปุ๋ยคอกครับมูลวัวครับ เรา หยิบมูลวัวมาได้เลยครับเพราะมันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วครับนี่ครับ ใส่ไปเลยครับ หรือว่าถ้าใครมี เป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักชีวภาพหรือว่าอะไรเนี่ย ได้เหมือนกันครับได้หมดครับ แต่มูลวัวจะดีที่สุดตามที่ประสบการณ์ผมเคยใช้นะครับ มูลวัวเนี่ยกระสอบหนึ่ง40 บาทนะครับ ปลูกได้ประมาณ 40-50 ต้นส่วนปูนขาว นะครับ20 บาทนะครับปลูกได้ถึง 40-50 ต้นเช่นกันครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ทีนี้ จับพระเอกของเราครับ นี่ครับ หย่อนลงหลุมไปเลยครับ นะครับ แล้วก็กลบดินครับ นะครับแต่ก่อนที่จะกลบดินนะครับ เอามูลวัวนะครับ แบบนี้ครับ ใส่ไปก่อนครับใส่ปิดรากปิดอะไรไปก่อนครับ นี่ครับ ใส่เยอะๆครับไม่ต้องกลัวเปลืองครับเดี๋ยวก็กลบดินได้เลยครับจัดต้นให้ตรงนะครับ นี่จัดรากที่มันขึ้นมานะครับให้ลงไปนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวสกปรกครับ ชาวสวนครับล้างได้นะครับ โอเค จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่า ต้นสวยมากนะครับ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับยางรถยนต์ครับ ยางรถยนต์ที่เรา ไม่ใช้แล้วครับ นี่ครับ นี่เลย ปกติยางรถยนต์เนี่ยก็จะอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เอามีดนะครับมีดทำครัวที่คมๆหน่อยครับกรีดนะครับกรีดบริเวณร่องนะครับ ร่องตัวนี้ครับ กรีดบริเวณร่องตัวนี้ ออกนะครับเปิดนะครับ แล้วก็ใช้หน้าที่เรากรีดเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ คว่ำบนครับ คว่ำแบบนี้ครับ ให้ ตอกระท่อมอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ให้ตอกระท่อมอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ป้องกัน ไม่ให้เวลาเราตัดหญ้าเนี่ยครับ เขามาโดนต้นกระท่อมเสียหายนะครับแล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยมีความทนทานมากครับ 20-30 ปีเขาไม่ผุไม่พังครับถ้าใครไม่มาจุดไฟเผาซะก่อนนะครับ อยู่ไปเลยครับแล้วก็ใช้ดินอุดนะครับดินข้างๆเนี่ยครับอุดนะครับ ใช้ดินอุดไม่ให้ อะไรเขาเรียกว่าไม่ให้เวลาฝนชะล้างครับให้ ชะล้าง ปุ๋ยที่เราใส่ออกไปครับ ทำการอุดครับ นะครับ โอเค แล้วเวลาฝนตกมาแบบนี้ครับ ปุ๋ยก็จะอยู่ในนี้ครับ เสร็จแล้ว ใส่มูลวัว นะครับหรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักเลยตามสบายเลยครับใส่ไปเลยครับ เพราะทีนี้ ไม่มีอะไรออกไปจากล้อรถนี้อีกแล้วครับ นี่ครับใส่แบบนี้ครับ ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองกระสอบละ40 บาทครับ ลงทุนหลักร้อยนะครับลงทุนหลักร้อย นะครับแต่กำไรนะครับเก็บเกี่ยวกินได้ตลอดชีวิตนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วแนะนำครับ ปุ๋ยนะครับ สูตร 15 15 ครับ 15 15 15 สูตรเสมอนะครับ ใส่ไปครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับเพื่อกระตุ้นครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ ใส่ไปครับ และทีนี้พอเรามีใบไม้แห้งมีวัชพืชแห้งหรือว่าอะไรที่พอจะเป็นปุ๋ยได้นะครับ เราก็มาใส่ในล้อรถเนี่ยครับ เขาก็จะอยู่ในยางรถยนต์เนี่ยแล้วปุ๋ยจะลงข้างล่างหมดเลยครับโดยที่ทำให้ต้นไม้เนี่ย โตสวยมากครับ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้ จะใหญ่ กว่ายางรถยนต์คือไม่ใหญ่กว่ายางรถยนต์แน่นอนเพราะยางรถยนต์ก็ใหญ่มากแล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ50เซนติเมตรแล้วครับ ถ้ากลัวว่าไม่พอเอายางรถโฟร์วีลมาเลยครับ นี่ยางรถเก๋งนะครับ แล้วก็สูตรเด็ดของผมนะครับที่ขาดไม่ได้ทุกครั้งเวลาผมปลูกต้นไม้นะครับ จะมีนี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ นี่ครับอันนี้ขวดใหญ่นะครับอันนี้ขวดใหญ่มากบิ๊ก ผมจะเลือกใช้เฉพาะขวดเล็กๆก็ได้นะครับขวดนี้ อัคเร นี่ครับเราก็เขย่าขวดก่อนครับ นะครับ อาจจะมีกลิ่นเหม็นนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเพราะก็เป็น หมักชีวภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับวิธีการ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแบบใส่หัวเชื้อและแบบไม่ใส่หัวเชื้อนะครับ ให้ทุกคนไปทำแล้วก็ มาลดพืชผลทางการเกษตรที่บ้านนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับก็คือว่าเขาจะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มรากนะครับให้ต้นไม้แข็งแรงป้องกันเชื้อรานะครับและก็ปรับสภาพดินนะครับสภาพดินที่เป็นดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับเขาจะปรับสภาพดินหมดเลยนะครับให้ดินเป็นค่าเป็นกลางนะครับ pH ดินเป็นกลางนะครับ แล้วก็เร่งรากนะครับและเป็นตัวที่ให้อาหารทางใบนะครับดึงสารอาหารที่อยู่ในดินนะครับ ออกมานะครับจนหมดเลยนะครับ เป็นสารที่มีประโยชน์มากนะครับ ประเทศญี่ปุ่นประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับ เรามารดกันเลยนะครับ โอเคนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่ทำให้กระท่อมและพืชผลทางการเกษตรของผมนะครับโตเร็วมากนะครับ รดไปเลยครับ เห็นไหมครับปุ๋ยจะเริ่มละลายครับเห็นไหมพอฝนตกมาเนี่ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆก็จะอยู่ ในวงล้อเนี่ยครับ ไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหมอนทองทุเรียนอะไรก็แล้วแต่หรือว่าพืชต่างๆนะครับมะนาวพืชสวนทางการเกษตร ผักปลอดสารพิษใช้ยางรถยนต์ได้หมดเลยครับ นะครับแต่ต้องคว่ำนะครับ เหตุที่ต้องคว่ำแบบนี้เพราะว่าตรงนี้จะคอยป้องกันไม่ให้ ปุ๋ยของเราเนี่ยกระเด็นออกมาข้างนอกครับ จะเก็บไว้ได้หมดเลย เหลือครับเดี๋ยวไปรดต้นนี้ต่อครับ ต้นนี้อายุ1 เดือนครับ รดด้วยนะครับ ต้นนี้อายุ1 เดือน ต้นนี้อายุ1 เดือนครึ่ง เกือบจะ2 เดือนแล้วครับ ต้นนี้1 เดือนครับโตเร็วมาก ต้นนี้2 เดือนครับ เห็นไหมครับ2 เดือนโตขนาดนี้ครับเกือบถึงสะเอวแล้วครับเกือบ1 เมตรแล้วครับ ถ้า3 เดือนไม่ต้องพูดถึงครับนู่นไป3 เมตรเลย มันจะโตเร็วมากมันจะโตแบบก้าวกระโดดครับ ถ้าได้ยิ่งได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยต้นไม้จะแข็งแรงมากครับ นี่ครับปลาทัวเลยครับนี่1 เดือน อันนี้30 วัน คือ1 เดือนนั่นแหละครับ อันนี้ไม่ถึงครับอันนี้ประมาณ15 วัน โอเคนะครับ และวันนี้ผมบอยสุพัฒน์จากบ้านสวนวังนาคาพิทักษ์ Channel ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับกับสาระดีๆที่น่ารับชมอีกมากมายครับคอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ